ใหม่นี่โอ้โหมีแต่คนมาโพสต์คิดถึงคิดถึงครัวเก่าอยู่ แต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่า มันลื่นนะ ลื่นแล้วก็มันผุด้วยเนาะ เอ๊ะถ้าผมจำ วันนี้ก็มาแวะกินข้าว บ้านพ่อสุธีนะ
เรามีหัวข้อแล้ว เราจะมาบอก
ก็บ้านหลังอบอุ่น ห้องครัวอาจจะเปลี่ยนไปแต่ก็มันก็ดีขึ้นนะ ห้องครัวเก่าเป็นไม้ก็จริงแต่มันก็จะลื่นซะหน่อย นี่ก็จะเป็น เตาในบ้านนะ ก็หลักๆก็ จะก่อไม้ขึ้นมานะ แล้วก็ทำฐาน จากนั้นก็ดินใส่ แล้วก็เอา ขา สามเส้ามา แล้วก็ก่อฟืนได้นะ ดินโดนไฟมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว